ครับ พบกับผมช่องคนสวน Channel อีกแล้วนะครับมื้อนี้มีคอนเทนต์มานำเสนอ คือมื้อนี้จะมีการแข่งตกปลากันครับ แต่มื้อนี้จิตจัด มีเบ็ดอยู่4คัน สิแข่งระหว่างทีมพ่อกับทีมลูกก็มีน้องออกัสและก็พี่ออโต้นะครับ แล้วก็ผม
อีเตอร์นั่น
เสียวอยู่ 2คัน ผมเสียว2คันก็คือคันนี้กับคันนี้ แล้วคันนี้ก็เป็นของพี่โต้คันนี้ก็เป็นของน้องออกัสครับ ถ้าเกิดว่าน้องออกัสกับพี่ออโต้ น้องออกัสกับพี่ออโต้ตกปลาได้เยอะกว่าป๊าป๊าจะมีรางวัลให้ ก็คือป๊าจะซื้อรอกให้รอกตัวใหม่ให้ ดีใจไหมครับ โอเคไหมครับ
ดีใจ
โอเค ถ้าเกิดกัสชนะกัสรับไปเลยนะ โอเค จับมือ ครับผมก็ฝากติดตามนะครับว่ามื้อนี้ ระหว่างผมกับทีมลูก ผู้ใดสิได้ปลาหลายกว่ากัน ครับผมแล้วก็ฝากกดช่อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องคนสวน Channel นะครับ ก็เป็นช่องน้องใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับรอลุ้นครับผม เด็กๆกำลังเก็บขยะนะครับ เก็บขยะไปเผา ไม้นี่ปกตินี่จะมีผมมาตกแค่คนเดียว แต่ว่าเมื่อคืนน่าจะมีคนมาตก ก็เลยทิ้งขยะทิ้งอิหยังไว้เต็มเลย ตอนนี้เด็กๆกำลังเก็บแล้วก็เผานะครับ เผาขยะ เพื่อให้หมายมันดูสะอาด น่าตกนะครับผม ฝากน้าๆนะครับ คนที่เข้าหมาย บ่ว่าสิเป็นหมายใดก็ตามนะครับผม รักษาความสะอาด ในหมาย ที่เราไปตกนั่นเด้อครับ เดี๋ยว มื้อหน้าเราก็สิได้มานั่งบรรยากาศชิลๆตกปลากันครับผม ฝากหน่อยเด้อครับ มาแล้วครับแต้มแรกนะครับ ปลาอะไรดำ หนักไหม มีตัวไหมนี่ โอ้โห เฮ้ยหลุดเฮ้ยหลุด มาแล้วครับแต้มแรก ดูนี่มันเกี่ยวปากไหม
ได้แล้วครับแต้มแรกครับ
<laughs> เฮ้ยน่าจะชนะแล้วอ่ะน่าจะได้รอกนะครับ <laughs> ครับนอนเลยลูกนอนเลย พี่โตถือมานี่ลูก เอากระดิ่งออกเอากระดิ่งออกปลดกระดิ่งก่อน
บ๊ายบาย
ไซส์สวยครับ
โอ้เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ไม่เสมอเลย สงสัยพี่โต้กับพี่กัจจะชนะป่ะ
เออปะ
นั่นไงกระชัง tag team tag team หน่อย ทีมเด็ก tag team หน่อย
กัด มา
ทีมเด็ก
ถ่ายรูป
ทีมเด็ก tag team หน่อย ทีมเด็ก แกเดี๋ยว โอเคครับ
สำหรับวันนี้ challenge ของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ challenge แข่งตกปลาของรางวัลนั่นก็คือรอกเบ็ดอันใหม่นะครับ วันนี้เราก็สรุปว่าทีมเด็กชนะนะครับ คะแนน1 ตัวต่อ 0นะครับ เราเป็นทีมใช่ไหมกัดเขาจับมือหน่อย จับมือหน่อย จับมือหน่อยตบมือ บ๊ายบายครับ
ฝากช่องหน่อยครับ พี่โตฝากช่องหน่อยครับ
ฝากช่องคนสวนอินดี้แล้วก็
คนสวน Channel ครับ
ออโต้ Channel นะครับ
คนสวน Channel ครับ
คนสวน Channel ครับ
ครับผม ทริปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ